มาเป็นขาวๆเลย
เอาแบบนั้น เอาไปเปิดค่อย นี่ หักออกเนาะ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ บ่ต้องฟ้าวดอก เพิ่นว่า เดี๋ยว พี่น้อง หมาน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 เลย อุ้ย ตุกดี สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อค่ะ มาค่ะ เข้าโคกเข้าป่า ยามมื้อแลงเด้อบาดนี้ ลุ้นกันค่ะ สิหมานส่ำใดนี่ สิเก่าเพิ่น
ครับ สวัสดีครับ
เอ้ย เข้ามาเลยกับพ่อเลยเด้อ
ฮะ มักแต่ของเก่าแหละ ของใหม่บ่ต้องมักดอก
ของเก่ากัน ของเก่าหมูสองหมูใหญ่แฮง
นะ ปลาหลอบแรงครับพี่น้อง โอ้ย ขา
ขุดเลิกส่ำใดก็บ่สุดเนาะ
แม่น
ขาเพิ่นยาวแฮงค่ะ ตัวนี้คือสิงอเนาะ ขาหักไม้ข้างล่าง ปาด เอามันๆ
ไป จ้ะ โตหมูครับบัดนี้
โตหมูเด้อ
เตรียมแบบเตรียมหยังลงไว้เลยครับ จ้ะ พี่น้อง เดี๋ยว
มันก็ประมาณ
สิมืดประมาณ 4 โมง 5 โมงแลงแหละ
4 โมงแลงอะจ้ะ ไป รอลุ้นกันว่าสิหมานหมู่ใหญ่บ่เนาะ
ไปครับ เพิ่นสิมาเอาเห็ดไข่ครับพี่น้อง
เป็นเหตุสังเกตได้
อุ้ย
นี่ข่อยสักเสียม
อุ้ย พี่น้อง สักเสียมเกือบถึงเห็ดปวก
เป็นจุ่ม
โอ้ย
พี่พวง ปาด โอ้ย หมู่เจ้าอยู่ไสน้อนี่เนาะ ปาด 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 ปาด
ปาด
โอ้ย จุ่มบักอย่างงาม เกือบบุดวิด
เกือบมุน
นี่ห้อยเสียม โอ้ย มันหมานจ้ะ จุ่มนี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าสิมีหมู่อีกบ่เนาะ
แม่น
เอา งัดเลยเนาะ
เอา งัดเลย เดี๋ยว เฮ้ย งัด
โอ้ย
เห็ดไข่จะคอยเอา
งามครับ
เห็ดปวกก่อน
แม่น อุ้ยสักลงเนี่ยเกือบ วิดเลย
วาสนาครับพี่น้อง
อีกหน่อยหนึ่งเอง
เมียน วาสนาสีมาน
วาดขา สุดยอดเลยท้องบาวสุวิทย์นี่ห้องดีเนาะ
เมียนมันขับมาแรงมากหิวเขาแรงแล้ว
โผดโผเจ้านี่
หิวเขาแรงครับพี่น้อง
วาดงามๆเลยจ้า โอ้ยมีแหงมีแหง จะได้จังงามมาแท้ บอกงั้นกับพ่อหูเด้อ
สิหมูใหญ่บ่
แม่นบ้านได้อวยหาหมูเพิ่นเด้อ
ดอกหน่อยก็มีนะ
แม่นกำลังสิโผล่ ดอกจอยเพิ่นดอก ลูกเลี้ยนเพิ่น
มาแล้วพี่น้องไป
งามงามเลยจ้า
ดอกหมูของเพิ่นอีหลีครับ เอา เห็ดไข่เพิ่นผ้ามัน
แม่นจ้ะเดี๋ยวเห็นเห็ดไข่ ผัดซับเสียนมาซับเสียมซับเสียน
รับเสียนจะเลย
<laughs> ว่าสิเก็บเห็ดไข่ผัด เดี๋ยวมองซักเสียมอีพอ เกือบ วิดหน่อยๆนี่จ้า
เอาหนึ่งจุ่มอีกแล้วพี่น้อง ว้าดอก
จุ่มสวยมากเลยนะ
โอ้ย
เพิ่น
มึงครับ
มือเพิ่นบ่ใหญ่ค่ะแต่เป็นจุ่ม
เมียน
ก็เพิ่นงัดไปแล้วเนาะ เขาสิหารอบๆอ่ะเขาสิพออีกบ่ค่ะพี่น้อง
เมียน จะดอกมันดำแห้งเด้
แม่นค่ะแต่ว่าห้อยเพิ่นงัดกับโผล่ขึ้นมาแล้วอุ่นน่ะดิ
เมียนบ่บ่เมียนบ่เมียน
แม่นบ่เจ้าคือสุก
สุกมึงซื่อๆเอา
เอ้าตั้งลง ดีๆ อ้าว
ไง โอ้คุณเด้
ก็แม่นว่ะ มันดำเขาต้องแนมดีๆ
เมียน
โอ้ยขาด ตีนแกนมองนี่
หักไหม
โอ้ยขายาวด้วยค่ะ ใช่ล่ะ
อันนี้
นี่สองอัน ดำ เห็นบ่สีก็หักให้ขาด เหมือนชัดๆ ทำไม โอ้ย นำบ่นี่นำบ่
ไป ไปจมเลย
ไห <laughs> โอ้ยออกไหม นี่ งามเลย โอ้ยอย่าเผาตกเด้อฝน ห่วงก็ห่วงซื่อๆค่ะเจ้า
หลังเก็บก่อน
จ้า ขางามแฮง ทำปีปี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันถกขึ้นบ่ได้
เอาบ่หมดครับ
อ๋อเพิ่นพุ่งขึ้นมาใหม่
เหลือครับ เหลืออยู่เหลืออยู่
เห ลือเขากำลังโผล่ใหม่ งามคักเก็บก็ได้ เฮ็ดโผล่บ่พร้อมกันแล้วก็
โอ้
ขาใหญ่ จะแม่นดึงยาก หลายดอกค่ะ นี่กำลังโผล่ออกมากันนี่ เอ้ยยุงกบตา บังบ่
บ่
เอาเลย
มาซองมาเสาบ่เห็นนะ
บ่อุ้ยขา
เห็ดโอ้ขา เห็นแต่ห้อยดินเป็นพุ่นๆกลับมาอีกรอบเป็นไดบัดนี้ โผล่บ่
เฮ็ดเพิ่นออกกับบ่พร้อมกันเนาะ
เนี่ย
จกลึกแน่ค่ะสันขาขาดดึงเลยบ่ได้ ขายาวแฮงเห็ดน้อย โอ้โห
ดอกนี้เป็นจังได
โอ้โห โอ้โหโอ้ย
อ๋อโอ้
ก็เกาะอยู่ ดอกนี้ก็กินติ <laughs> กินหรอก
โอ้ยผ่าห้องมาแล้วพี่น้อง
ไข่สิจักสิได้ซ้ำใดเด้อ
เมียน
จักสิได้ออกไปโหลดก่อนก็บ่จัก เฮ็ดไข่ ออกเจ็บคักเนาะ ออกดินเจ็บๆแหม มองน้ำหงลงพอดี
ไข่ครับ
ไข่
เห็ดไข่ครับผลกระย่อยครับพี่น้อง
เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอยู่นี่แหละ เห็ดไข่ขาดูด
มึงครับ
เห็ดไข่ตูม
เห็นบ่ ดอกนี้
ปนอิ่ม แต่ปลาทูหลายๆ โอ้ยเหลือเพิ่นอีกละ
มา เหลือก็เอาแหละ
เหลือก็งามงาม
แม่น ผู้งามโซอยู่ผู้เดียว
มันก็สอดขึ้นมาใหม่เด้เนาะแต่ว่า
แม่น
มันก็มีน้อย
ตอนนี้ก็ยังพอมืดทันค่ำอยู่เด้อพี่น้อง กำลังพอดี
กำลังสลัว
แม่นแต่ย่างมันโดดเติบแล้วล่ะจังพอดอกหนึ่งนี่
จ้ะ หาเห็ด
ไปพอหมู่ละบ่หลายครับบ่คือมื้อเช้าเนาะ
หาเห็ดปวกทำใจ
แม่น
แต่ว่ากับหมู่หนึงก็งามงามหักก็เห็นบ่ค่อยหลาย แต่ว่าตอนที่ย่างมานี่หมู่ใหม่พอหมู่หนึงหักบ่ใหญ่
หักน้อยกำเดียว ไข่คือเก่าครับพี่น้อง หนีบ่ม่ม
กลมบ่วิ
ตัดใจบ่ขาดดอกนี่แต่เฮ็ดไข่นี่
โอ้ยพอแบบตูมก็เอาละค่ะ ดอกนี้ก็งาม
โอ้ยขอของดีพี่น้อง
แต่ก็ผมไปซูมเบิ่งเพิ่นนี่
บ
หย่อค่อกอดออยู่
หาน อยู่ในหูที่ว่าเอินออกมาทัน
ก็ตาหยาด
สิว่าเหม็นงูอีหยัง อยู่ในหูครับพี่น้องมาหันเข้าใกล้
ย่อคอมาเลย
แม่น
นี่ออกมาเลย
ฮะเห็นบ่
บ่
พูดเหมือนซอง
ข้อยก็ย้านเนาะก็ตกใจเบิดหันไปแล้วย่อคอกอดออยู่เว้ย
ไปทางไปทางมัน
ทางไปทางมันเด้อจ้ะ
โอ้ยขอของดีพี่น้อง
แต่ก็ผมไปซูมเบิ่งเพิ่นนี่
บ
ย่อค่อกอดออยู่
หาน อยู่ในหูที่ว่าเอินออกมาทัน
ก็ตาหยาด
สิว่าเหม็นงูอีหยัง อยู่ในหูครับพี่น้องมาหันเข้าใกล้
ย่อคอมาเลย
แม่น
นี่ออกมาเลย
ฮะเห็นบ่
บ่
พูดเหมือนซอง
ข้อยก็ย้านเนาะก็ตกใจเบิดหันไปแล้วย่อคอกอดออยู่เว้ย
ไปทางไปทางมัน
ทางไปทางมันเด้อจ้ะ
นี่เป็นไงเลยครับ
นั่นอยู่ใต้มือเจ้าเต็มเลย
นะ
นี่โอ้ยตัวใหญ่นี่
เฮ้ยเอาบ่ทันได้เลี้ยวเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
มืดยัง
มาสาม
โอ้สาม คนลืมลังแล้วครับพี่ดอก
หลายแห่ง
หลายเลยครับ
โอ้ยขาหยังบ่ซั่นได้ก็บ่สุด ตัวนี้สิแม่นเห็ดปวกขาวเนาะ
จัก
ป๊าด
ป๊าด เห็ดตอนนี้ก็มีอยู่สองปวกครับพี่น้อง
ขาวกับหัวดำ
แม่น
มีหัวสามผลน้ำแกง
โอ้จิกน้ำโอ้ยน้ำแกงเนาะ เฮ้ยมืดอยู่
สามดอกมันจ้ะ
ไป ข้างล่างอีก
จ้ะโอ้ย
เพิ่นยาว โอ้ย เพิ่นบ้า <laughs> เพิ่นบ้านดีเขาเอิ้นว่าเพิ่นบ้าน
โอ้ยทางนี้ก็มีแต่หากใหม่
คือบท ซับสองมือติละ
มันยากแท้ละบัด นี่ดิ คือสิแม่นห้อยเหยียบเลยคือ แปดเลย โอ้ยขาคือจ่อยได้จ่อยดี
โอ้แม่คือใหญ่อยู่
ถึงทุน ตึงบ่ได้เด้ มันดึงขาด หักไม้ก็หลาย
เอาใหม่ออกนี่เฮ้ย
ขา
ปกตา ตามมันจิก
จิก โอ้ขาคน
ครับ
ดอกสองดอกโอ้ยนี่
นี่จุ้ย นี่ เอานับก่อน
ชี้
ดอกสีมันยังแท้
ไหนล่ะ มันเป็นดอกสีเด้ ดอกหาได้นี่
บ่
มันได้ไตมือเจ้าดอกมัน
เห็นอยู่
ใช่เอายากแท้ คือมันหมุนจังซั่น
ยัง
บ่นั่นแม่ใบมันคือแตกไปซั่น
บ่รู้
ผู้ใดทำได้ แม่โพใหญ่
ดอกเดียวไปเงิน
อุ้ย
อุ้ยขา
โอ้ยตาย แต่เสียดายเนาะโอ้บ่ยาก
ยาว
แม่นบ่
แม่น บอกพี่น้อง จุ่มหนึ่ง
มากกว่า
เอาไฟ โอเคครับ เอา
เคลียร์เลยเนาะ
จับเลย ปากดังบ่ได้พี่น้อง ก็ยังไก่ไปวังหนึ่ง
เก็บเห็ด
หนดใส่เสียงเลยพี่น้อง
อย่าว่าสันว่าสิ
เราดีระวังขี้เกียจ
เนาะแม่น เกือบลืม
ตัวหนึ่งกับฟองงูไปแล้วเด้
อันตรายเด้อพี่น้อง
แม่น
มาป่ากะต้อง ตาไวๆเนี่ยโอ้ยงาม โอ้ยจะเป็นเนาะมันหักไม่ลาย
ดินก็เปียกมั้ง
ตัวนี้ดอกน้อยแน่เนาะ ใช่ละเธอ โอ้ย
มันครับ งัดดอกนี้ก่อน สองเลย จัง
จังเบอร์ เอาไงเลย
เป็นหยังทั้งคุณฮะ
มาเป็นขาวๆเลย กำลังโผล่ อุด ทะลุแต่ว่างัดบ่ได้ จะได้ล่ะ มันทะลุแต่ว่ามันงัดบ่ได้
เออ
ยากแฮง งาไม้ลายแฮงแต่พาวแฮงแต่
อยู่ข้างๆเลยคุณ
อ๋อได้ ก็แม่น
มันพระเจ้าค่ะ
คนงัดอยู่ใจสิขาดละ
งัดหากใหม่ได้เลย
บ่แม่นข่อยดัดเสียบข่อยคือ
บ่
มันอ่อน โอ้ยขาพี่น้อง สูนแหงกับได้ สอ
อุ้ยเด้ในดิ
ยังบ่ทันพูด โอ้ย
อุ้ยขาหัก
ขึ้นไปจะสั่น
เขาเหยียบบ่
มันนอนโอ้มันขาหักไหม ขึ้นขึ้นดูสิ เห็นบ่ตัวนี้ยังบ่ทันโผล่เลย ขาก็ยาวยาวๆเอาส่วนใดก็บ่สุดเนาะ ขนาดจก
มันมาอีกแล้ว
นี่
เจอสอง
นี่ก็ หมู่เดียวกันเนี่ย
นี่
มันได้ห้อง
เอาแบบนั้น เอาไปเปิดโคตร นี่ หักออกนะ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆ บ่ต้องเป่าดอก เพิ่นมา เดี๋ยว นี่ เอาเลยเด้อ
เอาเลย
โอ้เดี๋ยวเด้อ
มองนี้นี่ติดหอกใหม่หลายเด้อนี่
พอ เห็นทางไหนกัน
แม่
โอเคบ่
เอางัดนี่ มือกล่องก็เก่งหมดเลย
โอ้ย ปวดเลย มันบังบ่นี่
คนก็ลิ้นมาเรื่อยครับพี่น้อง
เนาะก็เดี๋ยวก็ลิ้นก็เดี๋ยวก็ตกก็เดี๋ยวก็
จักว่าจังได้ ตกดีๆก็บ่ตก ฟ้าตกดอกล่ะกำลังหมาน พี่น้อง
กำลังหมาน โอ้นี่งามเนาะ
แม่น
จุน มันขึ้นมุมดิน หมู่เดียวกันเลยนี่พี่น้อง
แม่น ใหม่ๆปกอยู่
แม่นจ้ะ บางอันก็เพิ่นก็เหยียบไปเนาะเพิ่นบ่เห็นจังซี่นะ อยู่ต่ำ อยู่ต่ำ
อยู่ต่ำเว้าไปเรื่อยๆอยู่วัน
เอา
โอ้ย
ก็
หมู่ยาว โอ้ย หมู่ยาวก็มีขา ยาวก็บ่ว่าเด้อพี่น้อง เหลืออยู่บ่อุ้ย
โอ้หมูเดียวกัน
หมูเดียวกันครับที่เก็บไปวางหันนั่น
ถึงนึงเลย
เฮ้ย
นี่
นี่
กำลังโผล่เลย
ผลไรล่ะพี่น้อง
เสียงลมร่อยๆมา
เสียงลมเสียงผลมาแล้ว
โอ้ตัวนี้เพิ่นออกมาถือกับงาใหม่เพิ่นแตกแยก
เบาเบาเบา
กำลังโผล่ จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่ง โอ้ตัวนี้เย็นเลยลูก
นั่น มันล่มแล้วลงนิดล่ะ อุ้ยผาเคิง
พาเลย
ผาใหม่
ตัว มันออกมาทางงาใหม่เนาะ
นี่ ลงมิดแล้ว
เฮ็ดหมูนี่ออก หมูใหญ่แฮง
เนี่ย
เขาก็สิเอาไปประมาณนิ้วหนึ่งแหละแม่โปมันเนาะ
เนี่ย
เขามาเอาลูกโป
หมูได้ใหญ่สับ
อ้อมถีบเลย เขาก็บอกเฮ็ดปวกแบบหมูใหญ่รัวๆเลยเนาะ
เนี่ย
ขนาดเพิ่นจีบไปแหน่บางส่วนแล้วก็ยังเหลือหลาย ดอกบักงาม อุ้ยขา สุโพกราคาใหญ่
ไข่คือเก่า
สุวิทย์ใส่หอบๆนะ มาแล้วค่ะ
ไป
เต็มตาแล้วล่ะ
แมน อวยหลดเลยเด้อครับบัดนี้ เวลากลับบ้านแล้วเดี๋ยวเทื่อที่หอดเฮือนก็เด็ก ไปสิไปล้างเฮ็ดเทื่อสิแล้วเนาะ ไปครับ จบคลิปอยู่พุ่นละอยู่รถพุ่น เก็บไปเรื่อยๆครับคนสิหอดรถ ก่อนกลับนี่เอาคักคือกันเนาะ
แม่น
เอาเหลืองคือกัน
ข่อยเห็นอยู่ตัวหนาอีกเลย
ไป
จังคอย
อู้เห็นอะไร
เห็นหลายตัวดอกนึงจะชิงเก็บไปแล้ว ดอกจี ดอกหายทั้งพุ่นเด้อ อีกดอกนึง โอ้แหงงางแหงเดียวแหงเห็น
เนี่ย
โอ้โห
เอาข้างทางกับพ่อดอกเนาะ
เก็บข้างทางสิ ออกไปหลุดแห้งแต่พอไปเรื่อยๆจ้ะ
แม่น พอหลายเลยเด่น
นี่จ้ะ
เปิด
เห็ดไข่คือเก่า
เห็ดเรา
เห็ดฉัน พอไปหนาตัวนี้
โอ้มีไปพอถอยหลัง กลางคืนเป็นการที่เงี่ยงหาเห็ดยากครับพี่น้อง มันเป็นหยังหมุน อยู่หมองเก่า
<laughs> พุ่นเห็นขาอีกแล้วพุ่น
ไป
ส่องไปก็เห็นขา
หมุนอยู่หมองเก่าๆบางคนเพิ่นก็บ่พอเนาะเพราะว่าแต่หมองเก่าๆแล้วอะ
ก็เลี้ยว แต่เฮาก็
เลยบ่พอเฮ็ดแล้วอะ
เลี้ยว <laughs> สิไปเห็นแต่เห็น เบิ่งผลงานของเฮาค่ะพี่น้อง หมานบักอย่างคักเลยกลับแล้วเด้อค่ะสัตว์จนหล่นตาพูนตาเลย้ค่ะหมานแฮง
กลับแล้วครับมัน อุ ย นี่ครับ
โอ้โอ้ สุดยอดเลยค่ะ
มีติตู้มครับ
เฮากะหมานมีทั้งรุ่นหัวกระสุนรุ่นบ่หัวกระสุนเด้อจ้ะพี่น้อง
แมน
กะบ่ได้แต่งกะตาดีปานใดดอกค่ะพาวกลับเฮือนมันสิเดึกเนาะ
แมน
ขาเฮ็ดกะบ่ทันได้ขูดค่ะ
คือกลับเฮือนคือสิเอาแซ่ไว้ก่อนเหรอคือ
แม่นค่ะ
สิเด็ก
มันสิเดึกกะตอนนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่งค่ะทุ่มกว่าๆก็จะกลับบ้านแล้วเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชม ลาไปก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะหมานทุกรุ่นเลยหัวกระสุน รุ่นงะ บ้านนี้พอบ่หลายเนาะ
แมน
2-3 ดอกแต่ว่า
ขาออกกัน
เฮาก็ได้เฮ็ดปัวกันน้ำแกงน้ำเฮ็ดปัวกันขาวใหญ่น้ำเนาะ
แมน
เทิงสีหัวดำบ่หัวดำกับบ่ฮู้ล่ะค่ะ
ขากลับก็เฮ็ดแต่พอครับพี่น้องเอ้ย
มันก็งองอกเห็นบ่
แมน
แต่ว่า
ถึงเวลานอนไปแล้ว <laughs>
เฮ็ดมันงอ
เสื้อจีหอดเฮือนเนาะคือว่าแหละเสื้อจีออกจากป่านำ
จ้ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ ลาไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับบ่าวสุวิทย์ค่ะ ลาไปละค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ